สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตขายที่ที่ดินสวยนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ อัปเดตแปลงที่โครงการบ้านสวนสายคลอง 14 อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้เราจะมีทั้งหมด2โซนนะคะ โซน A และโซน B ค่ะ โซน B เนี่ยนะคะ เราขายหมดแล้ว ตอนนี้เราจะว่างโซน A ค่ะ โซน A นี่ก็จะเป็นแปลงเงินสดนะคะ ว่างอยู่ 4 แปลง เดี๋ยวเราจะให้โดรนบินสำรวจพื้นที่ให้ดูนะคะ ถึงการเข้ามาพัฒนาที่ดินของลูกค้าที่เราเป็น แปลงที่เป็นเงินผ่อนนะคะ แปลงที่ติ๋มยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แปลงเงินผ่อนนี่ก็จะเป็นทั้งหมด 5 แปลงแปลงละไร่ไร่ไร่นะคะ เนี่ยค่ะรั้วคาร์บอยแถมให้ด้วยขุดดิน ขุดบ่อให้ฟรีนะคะ ไฟฟ้าประปาเราก็มีนะคะ ถนนโครงการกว้าง 6 เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ มองเห็นนะคะ นี่คือแปลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแปลง A3 นะคะเนี่ยค่ะ A3 นะคะ เนี่ย ได้ขุดบ่อนะคะ
A2
เนี่ยค่ะ
A2
แปลง A2 นะคะ เราได้ขุดบ่อนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เนี่ยมีต้นไม้นะคะ ซึ่งทางเจ้าของได้ซื้อต้นไม้ที่ปราจีนนะคะ มาปลูกเลยนะคะ ต้นละประมาณ 2-3 พันนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกแล้วก็ขุดบ่อแล้วก็มีรั้วคาร์บอย อันนั้นจะเป็นแปลง A5 นะคะ นั่นนะ แปลง A5 นะคะ A5 นี่โดรนกำลังบินไปที่ ถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนคลอง 14 นะคะ ซึ่งฝั่งคลองตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งของเขตอำเภอองครักษ์นะคะ ถ้าฝั่งมาข้ามคลองของเราก็จะเป็นฝั่งของเขตอำเภอหนองเสือนะคะ แปลงนี้นะคะ จากถนนลาดยางนะคะ ถ้าหากมาจากถนนรังสิตนครนายกมาแปลงก็ 12 กิโลค่ะ แล้วก็ถ้าหากจะวิ่งออกไปทางนู้นนะคะ ออกไปทางด้านทิศเหนือก็จะเป็น หนองแคสระบุรีนะคะ ซึ่งก็ไปประมาณ 10 กิโลหากจะออกไปถนน หมายเลข 2 หมายเลข 1 ก็ประมาณ 15 กิโลค่ะ ออกพหลโยธิน ออกไปแก่งคอย ออกไปสระบุรีได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนเลียบคลอง 14 นะคะ อันนี้ก็ที่เราเห็นนั่นก็จะเป็นบ่อปลานะคะ เลยแปลงเราไปนะคะ เป็นบ่อปลาซึ่งไม่เหม็นนะคะ เป็นบ่อปลาไม่ได้ลึกค่ะ น้ำก็ไม่ท่วมนะคะรั้วคาร์บอยมองเห็นเลยนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะ หาที่ดินนะคะ เพื่อที่จะสร้างบ้านได้เลยนะ พร้อมปลูกสร้างได้เลยก็แนะนำที่ดินที่ของเรานะคะ ตอนนี้เราจะว่างเฉพาะแปลงเงินสด 4 แปลง 200 ตารางวา 3 แปลง 1 ไร่นะคะ 1 แปลงนะคะ ซึ่งเราขายที่ 200 ตารางวา 980,000 บาทนะคะ แล้วก็ 1 ไร่ เราขายที่ 1,900,000 บาทนะคะ ต่อรองได้นะคะโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศแปลงที่ดินนะคะ เริ่มจากแปลง ดี แปลงเงินสดนะคะ แปลง1ไร่นะคะเนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะ จะถมดินเสมอถนนมีรั้วคาวบอยให้ด้วย หญ้านี่ก็เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ ยิ่งหน้าฝนนี่เกิดเร็วมาก เพราะว่าดินนี่เราถมมาได้7 ปีแล้วนะคะ รวมปีนี้ก็เป็นปีที่8ซึ่งเป็นหน้าดินด้วยนะคะ ดินจะงาม ดินดำน้ำชุ่มปูงามค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่โล่งนี่คือเราขายแล้วนะคะ ผ่อน50 งวดไม่มีดอกเบี้ยเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขุดบ่อให้ฟรีถมดินเสมอถนนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแปลง A1 นะคะ ซึ่งทำบ้านพักตากอากาศสวยงามมากๆค่ะ นะคะ เนี่ยมีที่นั่งจิบเบียร์ด้วยนะคะ มีดาดฟ้าให้ดูวิวนะคะ ที่นี่จะเป็นวิวสวนวิวทุ่งนาค่ะ เนี่ยค่ะ หน้ากว้าง 200 ตารางวานี่อยู่ที่ 18 เมตรนะคะ ลึกอยู่ที่ประมาณ 43-45 เมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกแปลงสวยงามค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ รับลมปีหนึ่งมี 12 เดือน รับลมถึง 8 เดือนเลยนะคะ ถ้าที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ เนี่ยค่ะ ขุดบ่อทุกแปลงนะคะ ก็ ตรงโฉนดโอนให้ฟรีนะคะ 0841320179
ตอบผมมาครับอาร์ตครับ 0891584880 นะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดเพจที่ติ๋มขายที่ดินสวย หรือว่าเข้าไปดูในช่อง YouTube ติ๋มขายที่ เราสองคนลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ